กดอกเนอพายโย ก็ขอให้ยาโม เอิงเอยเป็นพยาน วันนี้พวกเรามาต่อต้านการคอร์รัปชันนะเพราะว่าตอนนี้บ้านเมืองถูกพาเหยียบพายำมา แม่นาป่านาดงบางคนก็โกงแบบนาด้าน แม่นาป่านาดงบางคนก็โกงนาด้านจะเชื่อใจอะไรมันทั้งนาขาวนาดำขาวนาดำบางทีก็ทำนาดามิใช่ว่านาฟ้า และนาดินนะพวกที่เล่นการพนันก็ชอบโกง แต่การพนันมันโกงเมืองโกงบ้านโกงได้แน่ทุกแผนกนะ ไม่โกงล้นโกงลูกโกงหลานเงินงบประมาณนะก็โกงแหลกแม้แต่โครงการพระราชดำริ ของในหลวงยังพากันโกง เลย